นิทานสามสหาย ชุดพลังวิเศษ ตอนที่ 2 จุดหมายใหม่ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดกับหินอัคคี เพื่อนทั้งสามต่างยังคงยืนงงในดงหินกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อไฟหายไปจากตัวมิจจี้หมดแล้ว หนังสือเก่าที่ไข่หวานถือไว้ ก็สั่นเบาๆ และพลิกหน้าไปยังบทถัดไป เส้นทางต่อไป คือยอดเขาลมกรด ท่ามกลางอากาศบางเบา จะพบหินวาโยที่ปลุกพลังแห่งลม แต่ผู้ไม่มีความสงบนิ่งในใจจะไม่อาจไปถึง ไข่หวานขมวดคิ้ว ยอดเขาลมกรดเหรอ เส้นทางนี้ขึ้นชื่อว่าพายุแรงและหน้าผาสูงชันที่สุดในฝั่งตะวันตก ดีเลย พายุ แรง ลม ฝุ่น ฟังดูมันจะตาย กอลลี่หัวเราะเสียงดัง นายจะหัวเราะตอนโดนลมพัดตกเหวไหมล่ะ มิจจี้พูดกลั้วหัวเราะ ทั้งสามเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ทางขึ้นเขาลมกรดนั้นสูงชันมาก และลมพัดแรงตลอดเวลา บางครั้งแรงจนไข่หวานต้องเกาะหลังของกอลลี่แน่นๆ ไม่งั้นจะปลิวไปไกลแน่ ตลอดทางพวกเขาต้องหลบก้อนหิน กิ่งไม้ที่ปลิวมาตามแรงลม ปีนหน้าผาสูง และเดินข้ามสะพานไม้ที่เก่าและสั่นไหวตลอดเวลา เมื่อถึงยอดเขา ลมพัดรุนแรงจนทุกคนต้องยืนแอบอยู่หลังหินใหญ่ บนนั้นมีลานกว้าง ตรงกลางเป็นเสาหินที่มีหินส่องแสงสีฟ้าอ่อน ลอยหมุนอยู่กลางอากาศ ทั้งสามค่อยๆ คลานเข้าไปหาหินสีฟ้านั้น แต่ก็ไม่อาจสู้แรงลมได้ ทำไมครั้งนี้มันดูยากกว่าครั้งที่แล้วจัง พลังที่นายได้มามันใช้อะไรได้บ้างไหมมิจจี้ กอลลี่ว่าอย่างฉุนเฉียว ไม่รู้สิ เห็นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มิจจี้ตอบอย่างหงุดหงิด แต่ไข่หวานไม่พูดอะไร และคลานต่อไปอย่างแน่วแน่ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากกลางอากาศ เหมือนสายลมกระซิบ ผู้ต้องการพลังแห่งวาโย จงตอบ สายลมอาจไร้ตัวตน แต่พลังของมันอยู่ที่ใด กอลลี่ขยับตัวเหมือนจะตอบ แต่ลมแรงมากจนอ้าปากพูดไม่ได้ ไข่หวานหลับตาคิดแล้วลองเอ่ยเบาๆ แม้ไม่มีตัวตน แต่สัมผัสได้ พลังของมันต้องอยู่ในการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสม แล้วแล้ว ลมแรงรอบๆตัวก็เงียบลง เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง หินสีฟ้าเริ่มเปล่งแสง แล้วลอยตรงไปหาไข่หวาน ระวังมันพุ่งใส่นะ มิจจี้บอก แต่หินนั้นไม่พุ่งชน กลับค่อยๆซึมเข้าไปในอกของไข่หวาน ขนของเขากระพือด้วยพลังใหม่ ลมหอบอ่อนๆหมุนรอบตัว ไข่หวานลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพูดเสียงเบา ไม่มีไฟลุก แต่รู้สึกสงบนิ่งแฮะ แล้วเสียงโบราณก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าผู้มีจิตใจสงบนิ่ง เข้าใจลมมากพอที่จะถือครองพลังของมัน แต่จงระวัง เมื่อสายลมกลายเป็นพายุ ความสับสนในใจจะเป็นสิ่งอันตราย ไข่หวานมองเพื่อนทั้งสองอย่างมุ่งมั่น พลังนี้ฉันจะใช้ให้ดีที่สุด ขณะที่อีกสองตัวกำลังจะอ้าปากพูดอะไร หนังสือเก่าเล่มเดิมก็เปิดหน้าอีกครั้ง แสดงภาพของป่าลึก เงาดำใหญ่ และแสงสว่างที่เปล่งออกจากพื้นดิน จุดหมายต่อไป หินปฐวีแห่งพื้นดินจะอยู่ที่ไหน แล้วพลังที่ได้มาจะมีไว้ทำอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า